วันนี้มาเชียร์มวยนะครับ มวยเด็ดเจ็ดสีช่อง
คู่นี้นี่
7 HD
แม่คุกกี้แดงได้เก่าได้กระดูกส่วนน้ำเงินได้ร่างกายความสดลูกปูลูกตู้
กับเซียน
เลนเปิด
พี่โจน้อยครับ ทนายโจน้อย
โอ้โหถามอะไรกันเนี่ย
ถึงคู่เอกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตาม แนะนำนะครับเซียนบินครับ เซียนบินครับ แนะนำตัวนะครับ <laughs> เซียนบินครับ หลังโรงเรียน นี่คืออีกมุมหนึ่งของ ไองานนะครับ คือ ต้องมาดูมวย รอชมคู่เอกอยู่นะครับพี่น้อง
ในกลุ่มพยกนี่ไหลไป 11-8 เลยนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ